หมด มันใช้เวทมนต์คาถา เข้าใจสมัยสงครามสมัยขุนแผนไหมล่ะ สมัยพระเวทเรืองอำนาจตั้งแต่อาณาจักรขอม อืมซึ่งเมื่อก่อนเราใช้พระเวทถูกไหม เข้าใจจุดนี้ไหม พอใช้พระเวทมันก็ทำทำไงทีเนี้ย เพราะเขาจะเอา จิตวิญญาณมารักษาเมืองมาป้องกันเมือง อืม เขาต้องเอา พลังจิตพวกนี้มาบังคับเอาไว้ใช้คาถาสะกดเอาไว้ นั่นอย่างสมัยที่ ที่เห็นไหมที่ พ่อเสกไอ้พวกดิงอ่ะ ที่เยอะๆเสาจำได้ใช่ไหมไอ้ ไอ้ฟ้าไอ้ไรนะ เออที่ห้าตัว ที่พ่อป้องกัน เมืองเอาไว้อ่ะ คือสมัยก่อนมันจะมีอย่างนี้ไง เขาจะรักษาเมือง มันต้องแข่งกัน เขาจะใช้พระเวท บังคับ วิญญาณพวกนี้เอาไว้ เวลาเราเข้าป่าถ้าเสียงนี้พวกก็เขาจะกลัว นึกว่าหมอทำ พวกหมอผีจะไป ไปล่า เข้าใจยัง เนี่ยมันถึงได้คอยมองก่อนนะ มันกลัว กลัวมากเลย กลัวจับมัน กลัวพวกพวกมีฤทธิ์อ่ะเขาจะพวกพวกมีฤทธิ์จะกลับจับมันกักบริเวณเอาไว้ เอ่อ จับใส่นั่นของเขาอ่ะ ในพวกหมอธรรมเขาจะมีวิชา ตามล่าผีอ่ะ ล่าวิญญาณ เพื่อเอามาทำ เอามาทำเนี่ยแหละ พวกมนต์ดามนต์อะไรต่างๆของมนต์ดำ เข้าใจหมอผีใช่ไหมล่ะ เมื่อก่อนมันก็สำหรับเกิดประโยชน์นั่นแหละ แต่ยุคนี้มัน อาธรรมมันเยอะมันก็เลยเอาเป็นเรื่องของไร้สาระไป อืม พอมันยุคสงครามขึ้นมามันก็แข่งขันแล้วทีเนี้ย ใช้พระเวทนี่เป็นทางที่เสื่อมแล้ว เข้าใจเข้าใจจุดไหมนะ เออตอนนี้มันก็เลยกลายเป็น พระเวทนี่กลายเป็นพาณิชย์ไปแล้วนะ มองออกไหม เออ เครื่องบูชาต่างๆกลายเป็นมีราคาขึ้นมาแล้ว เข้าใจยัง เออเริ่มเอาพระมาขายแล้วเห็นยัง อืมเนี่ยก็มันเริ่มมันเริ่มไปทิศทางที่ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ มันผิด ผิดวิธี นั่นเพราะฉะนั้นต่อไปพวกเราต้อง ต้องเข้าใจ อืมแล้วก็พูดในทิศทางเดียวกัน ยิ่งพวกเราจะบวชเป็นเณรทีนี้ อธิบายธรรมะ ให้มันชัดเจน กล้าหาญชาญชัย แยกให้มันออก แยกธาตุแยกธรรมให้มันออก อืม ตัวเราเองแม้แม้แต่ตัวเราเองนี่เราก็มีหน้าที่หลายอย่างเรารักษาธรรม อยู่หลายอยู่หลายหน้าทำหลายหน้าที่ ต้องแยกต้องแยกกันออกนะ หน้าที่ของเราเป็นบรรพชิตก็จริง แต่ขณะไหนที่เราเข้าทำอะไรตอนเป็นหุ่นยนต์ก็มี หน้าที่เป็นหุ่นยนต์ก็มีเข้าใจยัง เออบางทีหน้าที่ทำโน่นทำนี่ คือมันแยกกันออกแบ่งให้ออก อืม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราเป็นนักบวชนี่ ถ้าเราเป็นนักบวช หน้าที่หลักของเราคืออะไรสลัดตัดทิ้ง เข้าใจยังทีเนี้ย สลัดตัดทิ้ง ทำทุกอย่างเนี่ยแค่สร้างฐานบารมี แค่ใช้กรรม ถ้าเราตั้งเป้าหมายที่นิพพานคือ ทุกอย่างในโลกนี้ไม่ได้มีความเห็นความหมายกับพวกเราเลย เราจะไปให้ความเห็นความหมายมันถ้าเรามุ่งมุ่งสู่นิพพาน เพราะทุกอย่างเป็นการใช้กรรมชำระหนี้กรรม อย่าไปติดอย่าไปยึดมั่นถือมั่นอะไรมัน เห็นธาตุเห็นธรรม มองออกไหมล่ะ ถ้าเราเห็นธรรมปุ๊บมันก็จะจบละ ไม่งั้นเราจะแบกทุกข์ แบกทุกข์ตายเลย นะดูให้ดีนะ เรามาเพื่อสลัด อืม โลภโกรธหลง ถ้าเราสลัดโลภโกรธหลงออกได้หมดเนี่ยนะ รอตรัสรู้อย่างเดียว อืม มันจะไปพร้อมกันน่ะไอตัวโลภตัวโกรธตัวหลงมันหมดปุ๊บนี่ยังไงก็ต้องตรัสรู้แน่นอน พวกเราไม่ต้องไปแสวงหาอะไร ดับความโลภความโกรธความหลงให้สิ้นเพราะฉะนั้น ผัสสะก็ดีอะไรก็ดีเราทำอะไรก็ดีเราต้องดูที่ว่าจิตเราเนี่ยอยากได้ไหม ทำนี่อยากได้ไหม นี่ไหม มีชอบมีชังไหม เออดูตรงนี้ จิตเรามีชอบมีชังไหม ถ้าสลัดความชอบความชังออกได้ มันจะว่างเห็นไหม เข้าใจจุดนี้ไหมล่ะ มันจะเป็นกลาง ถ้าเรายังมีชอบมีชังมันย่อมมีลำเอียง เพราะมันไม่เป็นกลางถูกไหม เข้าใจตัวเองไหมเนี่ย เวลาชอบลำเอียงไหม เวลาชังลำเอียงไหม
เอียงครับ
นึกว่าจะไม่ลำเอียง ไม่มีหรอกคนที่มีชอบมีชังแล้วไม่ลำเอียง ต้องลำเอียงเพียงแต่มากหรือน้อย มองออกหรือไม่ออก เข้าใจยัง เออบางทีคิดได้ก็สลัดเออ บางทีมันหัวปักหัวปอมก็มีใช่ไหม เข้าใจยังตอนเนี้ย ไอ้ที่มันทุกข์เพราะมันหัวปักหัวปอมดิเพราะมันติดดิ เข้าใจมันติดไหม อย่าประมาทนะความติดเนี่ย ยิ่งความสุขยิ่งทุกข์นะ เข้าใจสุขไหมอ่ะ หืม พวกเราเข้าใจในตัวความสุขไหม อืมความสุขนี่มันเพลิน เหมือนเหมือนเหมือนสวรรค์เนี่ย เห็นหรือยัง เหมือนไปอยู่สวรรค์เนี่ยโอ้ ไม่อยากลงมาเกิดเลยอ่ะ เข้าใจยัง ทีนี้กลัวอะไรกลัวเกิดไงกลัวลงมาเกิดเป็นมนุษย์อีกไงกลัวหมดบุญไง เนี่ยเราเขาถึงได้ อนุโมทนาบุญกับพวกเราพยายามที่พวกเราทำบุญเขาก็อนุโมทนาบุญ มันต้องพอยินดีกับคนบุญ เออนั่นแหละ เขาเรียกว่าขโมยบุญกับพวกเราได้ เห็นไหมเนี่ย ต้องบอกว่าความสุขกับความดีเนี่ย มันเป็นกิเลสชั้นละเอียด